เอตาเอน้องปลาคราฟจ๋าปลาคราฟจ๋าปลาคราฟจ๋ามามาลูก ยังต้องหิวกันแล้วแน่ๆเลย <laughs> ว่ายน้ำวนลูกรอมัมมัมใช่ไหมคะ ตื่นเช้ามาตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:30นะคนน้องปลาคราฟก็มารอกินอาหารกันใหญ่เลย น้องวันนี้แดดแรงมากเลยค่ะ ทุกคนดูแสงแดดนะคะ จ้ามากเลย ตอนนี้รักจังมาหลบมุมอยู่ตรงเกือบขอบสุดบ่อเลยค่ะ นี่คือขอบสุดของขอบบ่อนะคะที่จะเนี่ยค่ะเต็มไปด้วยใบไม้แห้งที่ว่าไม่ได้สะสางนะคะ ลูกชายไม่ได้ดูแลเดี๋ยวรักจังต้องมาสะสาง เชื่อไหมคะทุกคนมาอยู่กรุงเทพนะคะรักจังเข้ากรุงเทพมาตั้งแต่วันนะคะ มาถึงวันนี้ก็5-7 วัน7 วันแล้วค่ะทุกคน อย่าอะไรเลยที่บ้านที่กรุงเทพนะคะ มีหลายเรื่อง ที่ไหนเอ่ยนะคะรกครึ้มยาวแล้วก็เนี่ยค่ะ แห้งเช้าไปเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีเสื้อผ้านะคะที่ต้องไป บ้านดูแลนะคะ สต็อกเสื้อผ้านะคะ ที่ตัวเองมีสต็อกคงค้างอยู่เยอะ แยะทำแต่ก็ยังไม่ได้ลงมือนะคะ ทุกคนมาถึงก็งาน creator ของเราก็ไม่สามารถทิ้งได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เช้านี้รักจังก็จะมาเลี้ยงน้องปลา นะคะ เอาไม่ใช่สิ น้องปลาคาร์ฟซึ่งเลี้ยงไว้รุ่นที่ 4 แล้วนะคะนี่ค่ะ น้องคงหิวกันแล้วล่ะค่ะ รุ่นที่ 4น้องก็ไม่ตัวโตมากนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งจะ ก่อนนั้นเลี้ยงตัวโตโตกว่านี้มากๆเลยค่ะ แต่น้องก็ตาม อายุไม่อยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่ 4 มามามาครับจ้ามามาเลี้ยงน้อง ตรงนี้ไม่นอกปกติจะเลี้ยงตรงกลางบ่อค่ะพอดีว่ากลางบ่อแสงแดดแรงมากค่ะทุกคนแล้วจัง มาหลบร่มอยู่ริมบ่ออ่ะลูกอ่ะโยนไปตรงนู้นก็แล้วกัน ครับจ๋าครับจ๋ามัมมัมกันลูกครับมัมมัมกันเร็วนะคะ ลืมถามลูกชายว่ามีกี่ตัวลองนับคร่าวๆมาหนึ่งสอง หนึ่ง เห็นตัวโตๆ3ตัวนะคะทุกคน มอง3ตัว4ตัวมี ตัวโตกว่าเพื่อนนะคะ3ตัวที่มอง เห็นมีตัวเล็กๆอีกมีสีออกเหลืองๆครีมๆโอ้ ค่ะแล้วเนี่ยค่ะเข้ามาใกล้ๆแล้วค่ะ แล้วจังก็ต้องถ่ายอยู่ไกลๆนิดนึงเพราะว่า แดดนี้บริเวณหน้าบ่อกลางบ่อแดดแรงมากเลยวันนี้แดดจ้าแดดจ้าก็พอดีว่ามาอยู่ตั้ง7 วันแล้วที่กรุงเทพเข้ามาแล้วฝนไม่ตกเลยค่ะ ที่ต่างจังหวัดบ้านเพื่อนๆน่าจะตกกันนะคะเพราะว่าพ่อบอกว่าที่บ้านสวนตก แรงมากเลยค่ะที่รักจังเข้ากรุงเทพได้เพราะว่าไม่ต้องห่วงเรื่องต้นไม้ให้พ่อดูแลให้เพราะว่าฝนตกใช่ไหมคะ แต่ต้องทิ้งไม่ได้เลยค่ะ บ้านสวน happy นะคะ ลองขึ้นมาในช่วงหน้าฝนนะคะ มาดูแลบ้านที่กทมบ้าง นี่น้องคราฟกันค่ะ น้องคราฟจ๋าว้าวน้องคราฟกินกันใหญ่เลย หมดแล้วค่ะหมดแล้วอีกเพราะว่าเมื่อกี้ให้มาริมบ่อตรงนี้เขาไม่มาค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเพราะรักจังให้ไกลไปเดี๋ยวน้องคงจะว่ายมากินนะคะที่รักจังขึ้นไปแล้วนะคะ ว้าวอ่ะให้อีกช้อนหนึ่งลูกโอเคโอเค มามัมกันนะลูกนะ มามัมกันค่ะ ยาวแล้วขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ